มิว นิษฐารีวิวน้องมารินไปโรงเรียนได้ ห้า วัน ลูกสาวมีอาการแบบนี้ เผลอแป๊บเดียวบอกเลยว่าโตไวมากสำหรับน้องมาริน ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน ของนางเอกสาวมิว นิษฐาและคุณพ่อเซน ตอนนี้น้องมารินวัยสองขวบไปโรงเรียนแล้ว ล่าสุดมิว นิษฐาได้ออกมารีวิว หลังลูกสาวไปโรงเรียนได้ ห้า วันว่า ห้า วันผ่านไป คุณครูบอกว่าอยู่โรงเรียน enjoy มากค่ะ คุณครูน่ารักมาก ในสองวันแรกมีร้องบ้าง ชอบเล่น outdoor กับ music class ตอนแม่ไปรับก็ยิ้มแย้มดี แต่ก่อนไปไม่เหลือค่ะ ลุ้นวันจันทร์กันต่อ ขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ